สวัสดีครับจากร้าน บี เค เกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับรถไถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะครับกระทัดรัดนะครับ อ่าตัวนี้เป็นคูบูต้านะครับเอเต้ รหัส เอ สิบสี่ นะครับคือ สิบสี่ แรง สาม สูบ ใช้เครื่องรหัส ดี เจ็ดสองสอง นะครับอะไหล่เยอะนะครับ ก็ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะฮะแบบ full time นะครับล้อหลังนะครับขยับเข้าออกได้นะครับ อันนี้ก็เข้าร่องอ้อยได้หรือตัดในสวนแคบๆได้นะครับ มุดมุดง่ายนะครับ เพราะว่าความสูงไม่เยอะนะครับ สวนมะม่วงสวนต่างๆนะครับ สบายนะครับ แล้วก็เพลาหน้าเป็นเพลาตั้งนะครับอะไหล่เยอะนะครับ ซีลเซิร์นหาง่าย แล้วก็ล้อหลังครับซีลก็เป็นซีลอ่าซีลก็ใช้กับซีลรถไถเดินตามบ้านเรานะครับ อะไหล่ก็เยอะ ก็ตัวนี้เกียร์นะครับก็มีสาม หกเกียร์เดินหน้านะครับ มีสามเกียร์เดินหน้า low แล้วก็สามเกียร์เดินหน้า high นะครับ แล้วก็ถอยหลังสองเกียร์ พี ที โอ มีสองระดับนะครับ แล้วก็ไมล์ก็แค่หกร้อยกว่านะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดนะครับ ตัวนี้เราใส่หางตัดหญ้า แปดสิบเซนนะครับกำลังดีนะครับ ไม่หนักแล้วก็กระทัดรัดนะครับ แล้วก็แขนนี่เราแปลงให้แล้วครับ สามารถไปใส่โรตารี่หรือใส่ผานไถได้นะครับ ทับ ทำไร่ทำนาได้นะครับนี่นะครับ นาเล็กๆนะครับ ไม่หล่มมากนะครับ เพราะมันเป็นโฟร์วิวนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้ก็เผาหัวนิดนึงครับ แล้วก็เหยียบ นี่คันเร่งมือนะครับ นี่คันเร่งเท้า อันนี้เบรกนะครับ แล้วก็เหยียบคลัตช์นะครับ ตัวนี้เป็น diff lock เดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็จะเดินเกียร์ low ตัดนะครับ พี ที โอ สักหนึ่ง เกียร์สองนะครับ ลอง อันนี้เราไม่ได้วางบนพื้นนะครับ นะดูนะครับตัดสบายสบายเลยนะครับ นะครับสบายสบายนะครับตัดในสวนนะครับ รถเล็กกระทัดรัดนะครับ เดิน หลบรถหลบรถ แล้วรถเล็กนะครับเวลาคล่องตัวเวลาเลี้ยวนะครับใช้มุมเลี้ยวน้อยนะครับนะฮะ ถ้าหญ้าบางๆเราก็ใช้ พี ที โอ สองได้นะครับ โล หญ้าบางๆแล้วก็ใช้รอบให้จัดขึ้นได้นะครับ อ่า นะ พอเสร็จงานแล้วก็เดินนะครับ นี่โลนะครับ ลองดูนะครับ โอเคขอบคุณครับ กี่นาที